ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Thai Esan บ้านเฮาครับผมนะครับพี่น้อง วันนี้พบกับผมบ่าวอาทิตย์นะครับผม ทีมงาน Thai Esan บ้านเฮาครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นหาอยู่หากินนี่ล่ะพี่น้องนะครับ อยู่พี้ละทางอำเภอกุมภวาปีนะครับผม เอามาลุ้นสะดุ้งนะครับ สองสะดุ้งนี่ นี่สะดุ้งหนึ่งนะครับ สะดุ้งอันหน้าอีหยังก่อน ลืมชื่อเจ้า นั่นหยังก่อน
คนเดิม
โอ้ย ต่อแต่คนเดิมครับพี่น้องครับผมนะครับ นี่ครับเพิ่น อันอีกผู้หนึ่งว่ามาบ่ ใช่ล่ะ มันเล่าว่าอยู่นั่น
จ้า ว่ายังรวด
โอ้ ข้อยก็จำเราบ่ ข้อยก็ โอ้ย เอาโทษได้หลายเด้อ เอานี่ครับผม นี่ครับ เฟซเพิ่นต่อแตะคนเดิม มาเบิ่งจังหวะสะดุ้งนี่พี่น้อง นี่ครับผม น้องเอิร์ธสู้ๆ น้องเอิร์ธสู้ๆ ผมเชียร์แม่ตลอด เอ้า หลังจากที่ไปนำฮ้านบั้งไฟ นำเชียร์แล้วก็นำเชียร์อยู่หนองสะดุ้งนี่แหละเฮา หนองปลานี่แหละ เอ้า น้องเอิร์ธสู้ๆ นี่ เอ้า นี่บ่น้องเอิร์ธแม่นบ่นี่ บ่แม่นบ่ อันนี้น้องหยังนี่ โอ้ <laughs> น้องเอิร์ธบ่ได้มานะครับผม โอ้ มื้อนี้ก็ไปบ่ บ่แม่ โอ้ แต่ว่าแม่บ่ไปนำ แม่เอาปลาได้มื้อนี้เนาะ โอ้ย <laughs> เอ้า ปลามันถืก มันก็บ่ได้ถืกซุมื้อเด้แม่ เออ มันบ่ได้ขึ้นซุมื้อเด้ เฮาเอาปลาซะก่อน บางเทื่อมันงดเนี่ย บางเทื่อเพิ่นว่าถืก เฮาไปมันงดก็มีเด้นะแม่เนาะ เออ เป็นยังบุญเด้ จังมาท่วมจังหวะนี่ ให้ว่า โอ้ นี่มาแม่ ปลาฟังพุ่นก็ถืกครับผม อันนี้น้องหยังพุ่น ฟังพุ่นไป <laughs> เอา นี่ครับ ทางเฟซต่อแตะนะครับผม ต่อแตะคนเดิมเนี่ยเนาะ ครับผมเนาะ เอา มัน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  ฟังพุ่นก็สิแห่เด้พี่น้องครับ นี่บรรยากาศยามแลงๆ ครับ อู้ย พุ่นครับผม กำลังดังไฟขึ้นปิ้งปลาบัดนี้ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องเอ้ย หาแม่ จังหวะนี้เป็นไง อู้ โดด โดด ถืกบ่ เอา พอได้ตักอยู่ครับ พอตะมากลางลงเนินมานะต่อ แต่ ได้ไปได้จักโลแล้ว กาว่ามันเอาขึ้นไปไว้สองรอบแล้วบ่ โอ้ ตะมานบ่นี่ เขาก็สิได้เนียนบ่นี่
มาว่างอันบ่าย 3 ว่างเหลืองเรียน
โอ้ อยู่นั่นก็ประมาณเกือบสี่ เกือบ บ่แม่นสิเกือบ 10 กว่าโลอยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ย 30 แล้วว่าซั่น อ่ะ โดด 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 งดตัวสิงด เอา จังหวะนี้ก็ถืกอยู่พี่น้อง มาแล้ว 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 มาพี่น้อง โอ้ คุณครู คุณ
จ้า คันเมียจังมาดึง
น่ะแต่บ่ถืกน่ะ ต่อแต่ห้องเฮาบ่ถืกเท่านี้
เดี๋ยวปลาเนี่ยได้
อุ้ย เอา นี่ครับผม ลุ้นกันไป ได้ เออ มุมนี้ได้สองกล้องเลย มาจังหวะนี้ครับผม อุ้ยครับนี่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
<laughs> 30 กิโลได้บัดนี้โอ้สิเอาไปจังได๋บัดนี้แม่เอามาใส่มาติ
จ้าที่แรกบ่เอาแนวใส่มาเลยจักอย่าง
โอ้ คุณครับ
ว่ามันปลาสิบ่ถือก โอ้ยบ่ถือกเลยเสียมาแนวใส่แล้วบ่เอามาหาหนาดินี่
แนวตักก็ได้มาโอ้แนวตักมาอยู่ใครอยู่
ตักคนเอาให้
มามันอันอีเมียสีเพิ่นฟ้าวเด้ภาษาเมียไปวุ้ยเมียสีเพิ่นเมียแล้วบ่เตี้ยขึ้นแล้วบ่เตี้ยโอ้ครับมาเบิ่งจังหวะนี้ครับ ถืกบ่
บ่จ้ะบ่มีเลย
เอามันงดบ่แม่
ว่าหันบ่อนยากๆนี่แม่
มันหันมันก็ถืกคักอยู่ มาถืกพี่บ่มาถืกพี่ทีโอ้ยนี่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 เออมันยับมานี่ที่ป่ามันถืกอยู่นี่มันบ่ <laughs> เอออู้นี่ครับว่าโทอันสโลแกนหน้าตอแตะน้ำเปล่าไม่เก่งเก่งแต่น้ำอยู่ในขวด ใสๆติ่งลิงเปิดดังปักฟักบัดเดียวปักเดียวเดียวบัดดึงขึ้นไปอุ้ยฟังเสียงฟักอยู่พุ่นนั่งอ่ะเนี่ยพอได้ตักอยู่ครับ
แต่ละตัวก็ใส่ดีเนาะ
บรรยากาศหาอยู่หากินพี่น้องครับผมนี่ครับ
บอกพี่กัดคนเนี้ย
ครับผม
ดูนะพี่กัดเบิ่งมาได้บ่ฮู้จัก
เอาเขาเบิ่งได้แม่เด้อไทยอีสานบ้านเฮาได้แม่เด้อครับผมเขาเบิ่งเลยครับไทยอีสานบ้านเฮาเขาไปเบิ่งครับผมเพิบเพิบเอิบจังมานี่เป็นไงแม่สองตัวเอาพอได้ปิ้งพอได้ปิ้งโอ้ทำนี่ก็ถือว่ามันก็ถืออยู่เด้นะแม่เนาะเฮากับอันบ่ได้เสียบัตรดอกพูดถึงก็ได้เนาะเฮาไปหาโรงพยาบาลเทียบ่ได้เท่านี้ก็มีเด้ฮอดบ่ได้ก็มีเนาะครับเอาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้องเป็นจังไดโดดบ่เอาบ่ถือประเด็นนะแม่เนาะครับปาดแม่มาตึกครั้งแรกบ่นี่
จ้าครั้งแรกนี่
ปาดโทษเจ้าเออเบิ่งทรงเบิ่งสะดุ้งเราก็ไปใหม่ๆอยู่ดอกแล้วเบิ่งแม่นอยู่ครับโบกสะดุ้งก็ใหม่ๆอยู่โอ้ยครับซ้ำกันกับผมไปเก็บเห็ดผอเด้อครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกนี่
ผมเลยไปมันในบาทนี่แม่ผมไปเฮ็ดแนวขวดในบาทนี่ผมเอาทัพพี่มาถอไปหักเนาะ
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าปลาถูกบ่มาจัก
เอาถ้าพี่มันไปหักบัดนี้จังเฮ็ดไปเฮ็ดเพิ่นกระจมบัดนี้ก็เลยเอาไปเฮ็ดแนวขวดเลยบัดนี้ศูนย์หลาย บัดนี้จังบ่ได้ไปขวดจักเที่ยบัดนี้ <laughs> เฮ็ดแล้วแล้ว ครับ กับไปยกสะดุ้งน้ำแดงนี่ล่ะเห็นมันถึกเพิ่นซื้อสะดุ้งใหม่หมดชุดละพันกว่า ซื้อมา3ชุดแล้วมอดจอนี่บ่ได้ไปตึกจักเที่ยกันยังปะโอ้ยยังปะ เห็นจังซี่ล่ะเห็นแตะมันจังซี่ล่ะแม่ก็ไปซื้อ เฮ้ยปลาหยังแม่ก็ต้มดำ ฮะ ปลาดุกตัวนี้แม่ตักเอาแม่ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกถือกันแม่
บอกผู้ใดนี่
เอามัน โอ้ผลครับผู้ตักผู้เก็บกับนางคนสวยครับคุณครูนิ่มคนสวย นี่ครับผม นี่ครับหลังจากที่ ว่างจาก เครียดกับเด็กๆแล้วแต่กลับมาผ่อนคลายครับกับบรรยากาศหากินหาอยากนะครับผมนะอยู่ นี่ครับ ลำห้วยนี่แหละพี่น้อง ฟังพุ่นกับน้ำตื้นอยู่เลยพี่น้องพุ่น
แต่ว่าบัดไปสิขวมไปใส่นี่
พุ่นครับย่างไปพุ่นข้างๆทั้งพุ่นครับ ถือปะ พุ่นดีครับจังหวะนี้พี่น้องเขาปะ มา3 4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวอุ้ย พอได้ปิ้งอยู่ครับนี่ปิ้งหนึ่งแล้วครับนี่ เอา โอ้น่าแท้เราแท้ย้ำมาพี่เป็นยังน่าพี่ไหม ทางเราดิไหม
มองน้ำมันนั่นก็สิบ่ลงได้
ได้ลงได้อยู่ครับคันสะดุ้งลงกับลงดอกมาเลยมาเลย
แม่นอยู่แม่นบ่
มันที่หินคือกันกับเมื่อเจ้านี่แหละแต่ว่า เราต้อง
เที่ยงดอกบ่ตึกโลด
เอา เขาเจ้าเหียอันเขาเจ้าเหียกับพ่อได้เนี่ยแหละเฮามาซากะแบ่งปันกันไปนี่ เขาบ่แม่ถึกวะ ครับผม มาเบิ่งจังหวะนี้ครับผม ฮึบโดดออกเลยแม่ อึบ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 อุ้ยนี่มองนี่คือถึกดีแท้ ผมมาธรรมทายเอาชุดไทยบัตรแขนๆนี่ไหมก็ถึกอีหลีอยู่ได้ล่ะ
พ่อใหญ่กำลังมารับ
<laughs> นี่ครับผม
มาแต่สนามไฟแล้วสิมารับแล้ว
เตี้ยโอ้ อะ
รับเมียอะไรเรา
โอเคครับผมเอามันครับผม เอาชิมชอบคลิปนี้เริ่มกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับผมกด Subscribe ให้กำลังใจทีมงาน Thai Esan บ้านเฮาแล้วก็ให้กำลังใจอาเซียนสะดุ้งนะครับกับคุณครูนะครับนาตอแตะแล้วก็คุณแม่นะครับผม คลิปนี้ครับผมเอาสำหรับผมอาทิตย์อำลาพระจากไปก่อนพอกันไหมนะครับคลิปหน้าครับผมเอาอีกจักบาทด้วยแม่บาทสิโยบัดนี้เอารอดมาแล้วมาแล้ว เอ๊บ เอ๊บ คลิปโดดคือเก่าโดดคือเก่านั่นมันบ่ได้เอาไปโดดได้แม่ คิดเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งคลิปนี้ อุ้ยครับผมเอา แม่ ผมสิได้ปิดคลิปบ่ล่ะนี่แม่คือเป็นจังซี่บ่เนี่ยเอา อุ้ยเอาครับผม เอาโอเคครับผม นี่แหละคลิปธรรมชาติหากินหาอยากบาดถึกบาดบ่ครับผม นี่เป็นคือเป็นการหากินแบบไทบ้านเฮาครับผม นี่ครับก็คือมาใหม่ทีแรกแล้วนี่เนาะการหากินหาอยากครับผม เอ้า โอเคครับผมครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับ ให้กำลังใจให้ทีมงาน Thai Esan บ้านเฮา แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เซียนสะดุ้งคุณแม่ครับ ทีมงานน้องเอิร์ธสู้ๆครับผม คุณครูพล อุ๊บ อ่ะ สำหรับผมมาอาทิตย์อำนาจพระจ่าไปก่อน สวัสดีครับผม